มาถึงตอนที่ 1144 แล้วนะฮะสำหรับวันพีชซีซั่นที่ 21 ภาคเอ็กเฮดในตอนนี้ก็มีชื่อว่าฝันร้ายสุดสยองห้าผู้เฒ่ารวมตัวกัน ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่ผู้เฒ่าเซเทิลอัญเชิญผู้เฒ่าอีก 4 คนมานะครับรวมทั้งบริเวณเกาะก็เกิดสายฟ้าสีดำปรากฏขึ้นพลเรือโทบรูสกัสก็ตกใจว่ามันคืออะไรส่วนพวกทหารเรือคนอื่นๆก็บอกว่าเหมือนกับตอนที่ผู้เฒ่าเซเทิลขึ้นฝั่งเมื่อก่อนหน้านี้เลยฐานะบอนนี่เห็นแบบนั้นก็ใจคอไม่ดี และรู้สึกเป็นห่วงทุกคนก่อนที่ภาพจะตัดมาที่เหล่าคนยักษ์ที่ร่วมมือกับแปซิฟิต้าและยิงถล่มพวกกองทัพเรือ ส่วนทางด้านดอรี่กับโบรกี้และคนอื่นๆก็แยกไปตามหาลูฟี่ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวห้องแห่งอำนาจ ซึ่งพวกผู้เฒ่าที่เหลืออีก 4 คนตอนนี้ก็ได้วาร์ปผ่านวงแหวนเวทไปยังเกาะเอ็งเฮดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยพวกเขาได้ปรากฏตัวขึ้นจากวงแหวนเวทในร่างของสัตว์อสูรในตำนาน ซึ่งก็ได้มีการอธิบายลักษณะของสัตว์อสูรในแต่ละตัวดังนี้ เซนเจกเซียแซทเทิลร่างสัตว์อสูรก็คือกิวคิหรือวัวอสูร เซนมาคัสมาสร่างสัตว์อสูรก็คืออิซึมาเดะหรือวิหกหน้าคน เซนท็อปแมนวอลคิลี่ร่างสัตว์อสูรก็คือโฮกิหรืออสูรหมูป่า เซนอีธานบารอนวีนัสซึจูโร่ร่างสัตว์อสูรก็คือบาโคสึหรืออาชาโครงกระดูก และเซนเซฟเฟอร์จูปิเตอร์ร่างสัตว์อสูรก็คือแซมเวิร์มหรือหนอนทะเลทรายทางด้านซันจิเห็นท่าไม่ดีก็เลยจะรีบติดต่อไปหานามิกับคนอื่นๆ ส่วนลูฟี่ก็ตกใจที่มีสัตว์ประหลาดตั้ง 5 ตัว แต่แล้วเราก็ได้เห็นโฉมหน้าของสัตว์อสูรที่เกิดจากการตื่นของผลปีศาจของเหล่าห้าผู้เฒ่า ผู้ซึ่งกุมอำนาจสูงสุดของรัฐบาลโลกนะครับ จากนั้นเซนอีธานบารอนในร่างสัตว์อสูรอาชาโครงกระดูกก็พุ่งไปหาแปซิฟิต้าที่กำลังโจมตีกองทัพเรือด้วยความเร็ว จากนั้นก็ใช้ดาบของเขาที่มีไอเย็นฟันไปที่แปซิฟิต้าทำให้แปซิฟิต้าหยุดทำงาน ก่อนที่เขาจะพุ่งไปตามชายฝั่งเพื่อไล่จัดการกับแปซิฟิต้าทุกตัวให้หยุดทำงานนะครับ จากนั้นก็มีการรายงานว่าแปซิฟิต้าที่ล้มลงไปนั้นพบว่าส่วนหนึ่งของวงจรที่เชื่อมไปยังสมองถูกแช่แข็งทำให้ไม่สามารถต่อสู้ได้ไปชั่วขณะ พวกทหารเรือได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเพราะไม่ต้องมามัวเสียเวลาสู้อย่างเปล่าประโยชน์แล้วพลเรือโทโดเบอร์แมนก็บอกว่าตอนนี้แหละรีบสังหารบอนนี่ให้ได้ ซึ่งตอนนี้เธออยู่กับกลุ่มหมวกฟางที่ชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นเราก็จะได้เห็นเซนต์มาคัสมัสในร่างสัตว์อสูรมีหกหน้าคนนะกำลังบินขึ้นไปยังโซนวิจัยที่พวกนามิอยู่ซันจิเลยรีบติดต่อไปหานามิ โรบิน และคนอื่นๆ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันอาจจะอธิบายได้ยาก แต่พวกเขาจะรอต่อไปอีกไม่ได้แล้ว รีบออกห่างจากตรงนั้นซะเพราะตัวประหลาดหน้าตาโหดสุดๆบินขึ้นไปที่นั่นแล้ว รีบออกจากเกาะเดี๋ยวนี้เลย จากนั้นเซนต์มาคัสมัสก็พยายามจะบินฝ่า barrier ที่ล้อมโซนวิจัยเอาไว้ทำให้บริเวณนั้นเกิดการระเบิด ส่วนทางด้านเซนต์อีธานบารอนก็ไล่จัดการกับพวกแปซิฟิต้าเพื่อให้พวกมันหยุดทำงานไปเรื่อยๆ ส่วนทางด้านเซนต์แซทเทิลเซนต์วอลคิลี่และเซนต์จูปิเตอร์ก็ได้เผชิญหน้ากับลูฟี่ในร่างนิกะนะครับก่อนที่เซนต์จูปิเตอร์ในร่างสัตว์อสูรหนอนทะเลทรายจะดำดินลงไปลูฟี่เห็นแบบนั้นก็ตกใจว่าดำดินลงไปแล้ว เป็นไส้เดือนหรอกเหรอเนี่ย จากนั้นก็ตัดภาพมาที่โซนวิจัย ซึ่งอุซปก็ติดต่อไปหาซันจิว่าพวกเขาน่ะอยากจะหนีใจจะขาดอยู่แล้ว แต่โซโลกับจินเบย์ยังไม่มาเลยส่วนพวกบรูคนั้นมาถึงแล้ว เรือก็ปลอดภัยดี ซึ่งบรูคกับลิลิธก็เถียงกันเรื่องที่บรูคนั้นพาเรือมาแบบไม่มีวิธีหยุดนะครับบรูคก็บอกว่ายังไงก็รอดแล้ว ไม่เห็นต้องโกรธเลย แต่ลิลิธก็บอกว่าที่รอดมาได้ก็เป็นเพราะว่าอุซปช่วยหยุดต่างหากทางด้านจินเบย์ก็บอกเข้าใจสถานการณ์แล้ว ต่อให้ยังสู้กันไม่รู้ผล เขาก็จะใช้กำลังลากโซโลกลับมาให้ได้ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่การต่อสู้ระหว่างโซโลกับรุจิซึ่งรุจิก็บอกว่าสัมผัสฮาคินี่มันรบกวนจิตใจจนตั้งสติไม่ได้เลยแต่ยังโผล่มาทั่วทั้งเกาะอีก ส่วนทางด้านซันจิก็บอกให้จินเบย์จัดการตามที่บอกได้เลย จินเบย์ก็บอกมองเห็นแล้ว ตอนนี้ยังสู้กันอยู่ซันจิก็บ่นแหละครับว่าเจ้าโฮมอสนั้นมัวแต่ชักช้าจนทั้งกลุ่มนั้นต้องเสี่ยงกันหมด ไอตัวถ่วงเอ้ย จากนั้นรุจิก็ใช้ท่าหัตถ์พิฆาตแต้มจุดโจมตีใส่โซโล โซโลได้ใช้วิชาสามดาบ นรกยะเยือก ดาบล่าพยัคฆ์แต้มจุดโจมตีกลับไป ซึ่งไอ้ท่านี้โซโลน่าจะเพิ่งตั้งเมื่อกี้แน่ๆ และน่าจะดัดแปลงมาจากชื่อท่าของรุจิที่ใช้เมื่อกี้ แต่พอรุจิโดนท่านี้เข้าไปก็หมดสภาพไปเลยนะครับ ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ลูฟี่ที่กำลังจะถูกหนอนยักษ์ที่โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินกลืนเข้าไป แต่แล้วดอลลี่กับโบรกี้ก็มาถึงพอดีนะครับ โบรกี้ก็ถามดอลลี่ว่าเห็นนั่นหรือเปล่า ดอลลี่ก็บอกเห็นแล้ว คิดถึงชะมัดเลย ซึ่งพวกเขาทั้งสองก็บอกแหละครับว่าชายผู้นั้นไม่เหมาะจะอยู่ในที่มืดๆหรอก เอาล่ะนะ จากนั้นพวกเขาทั้งสองก็โจมตีพร้อมกันด้วยท่าเลื่อยพระอาทิตย์จนหนอนยักษ์นั่นขาดเป็นท่อนๆ ลูฟี่ก็บอกเกือบไปแล้วก่อนที่เขาจะบอกว่าอ้าวพวกลุงๆคนยักษ์ ดอลลี่กับโบรกี้ก็บอกไม่ได้เจอกันนานเลยนะหมวกฟาง พวกเขารอไม่ไหวเลยมารับเขาเองเลย
แล้วเนื้อหาในวันพีชตอนที่ 1144 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอยากดูตอนต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราขอสมัยคุณตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ